ประจักษ์
โอ้โหมาสลับยางแท้ๆครับเจอตาเปิบแล้วก็เป็ดพะโล้ร้อยปี
จูโจ้ จูโจ้นะ
แล้วคือเรื่องของเรื่องอ่ะมันมีห่านด้วยว่ะพี่ แต่
มึงเคยกินห่านไหม
ไม่เคยว่ะทีเนี้ยเราต้องดูว่าห่านอ่ะแม่งตัวเท่าไหร่ไง
เฮ้ยเขาคงสั่งเป็นจานได้มั้ง
นี่ไงจานละสองร้อย
เฮ้ยถ้าจานสองร้อยได้อยู่
นะมีสามร้อยห้าสิบ มีร้อยหนึ่ง
เอ้ยสองสามร้อยได้หลักหลักร้อยพอไหว
เนี่ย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 ห่านสองร้อยสามร้อยพอไหวอยู่นะ
พอไหว
เป็นกับข้าวนะ
ถ้าหลักหลัก อ่าไปกับข้าวด้วยถ้าหลักพัน
ถ้าถ้าเป็นหลักพันก็เดี๋ยวอาจจะต้องถอยเลย
<laughs> หลักพันก็ต้องคิด
<laughs> ไป
อ่ะหลักพันก็กินเป็ดไปก่อนเป็ดอะไม่ถึงแน่
เอางี้เดี๋ยวขอลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยดูว่าทำไมเราถึงมาจอดที่นี่ได้
ครับ
นะครับผมไป เลื่อน เมื่อกี้เลื่อนเลยดีประตูไม่พัง
ฮะ
เมื่อกี้เลื่อนเลย
เดินนั่งค่ะตรงนี้จะเย็นกว่า
ครับ
อ่าตรงไหนก็ได้ครับ
โอ้มันโถ มาสลับยางแท้ๆนะ
โดนจนได้
ห่านเหลือไหมฮะ
ห่านมีไหมครับ
มีค่ะ
มีเลยครับดูโพยแล้วฮะดูโพยแล้วฮะ
สองร้อยนี่มันใหญ่ไหมครับ
เล็กจะหาทานท่านเดียว
อ๋อ ถ้า
เล็กกลางใหญ่
ถ้า มาสองคนนี่ต้องกลางดีกว่า
กลางก็พอ
กลางดีกว่า
นะครับเนอะ เอากลางครับเอาเป็ดหนึ่ง ห่านหนึ่งฮะ
ครับ เฮ้ยเหมือนเหมือนภัตตาคารเลยนะ
แต่เป็ดนี่จานเล็กก็ได้ครับจานจานละ
ได้ค่ะเป็ดเล็กนะคะ
ครับ อุ้ยมีเป็ดอบกาแฟด้วย กุ้งพันไหม
ขอสั่งอะไรอันนึงได้ไหมแบบว่า
เฮ้ยคุณเลือกคุณเลือกมาคุณเลือกมา
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงยังมีไหมครับ
มีค่ะ
ถ้าร้านอย่างนี้ต้องต้องไก่ผัดเม็ดมะม่วง
น้ำซุปไหมคะมะระเยื่อไผ่ปีก
อ๋
อ่
เป็ด
อ
า
น้ำซุปน้ำซุปเมื่อกี้ผมกำลังจะหาน้ำซุปอยู่พอดีเลยครับ
เดี๋ยวสักครู่นะ
น้ำซุปมีอะไรแนะนำบ้างครับ
มีกระดูกหมูอ่อนตุ๋นมะระมีซุปเยื่อไผ่แล้วก็จับฉ่ายแล้วก็ปีกเป็ดตุ๋นมะนาวดองใส่ฟัก
อ่า โอ้โห เอานี่ไหมปีกเป็ดตุ๋นมะนาวดองใส่ฟัก
อ่า
ค่ะ
หนึ่งครับแล้วก็เยื่อไผ่หนึ่ง
ค่ะ
ประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้ก่อนครับ
ค่ะข้าวสวยหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่คะ
เดี๋ยวไหล
อ่าเอาข้าวไหม
เอาข้าวจานหนึ่ง
ข้าวจานหนึ่ง
เดี๋ยวแบ่งกันครับ
น้ำดื่มอ่ะชาจีนเย็นเก๊กฮวยหล่อของถ้วยน้ำเปล่าโค้ก
ข้าวสวย
ผมเอาเก๊กฮวย
เอาเมื่อกี้มีอะไรมีชาอะไรนะครับ
มีชาจีนเย็น
ชาจีนเย็น
ชาจีนเย็นครับผม
ค่ะ
แม่ช้อยนางรำมาแล้วนะครับตรงนี้
เฮ้ย ถือถือว่าเป็นไอ้นี่ไหม
ภัตตาคารครับเขาเขียนเลย
ภัตตาคารนะอ๋อ
คุณพัฒสอนพึ่งทัศน์แห่งภัตตาคารจูโจ้ว เป็ดพะโล้ร้อยปีครับ แล้วก็เป็ดพะโล้กระหานเลยครับผู้ปรุงและจัดจำหน่ายอาหารประเภทเป็ดพะโล้และห่านพะโล้
อืม
มาตรฐานสามดาวครับแม่ช้อยให้เอาไว้ณวันที่หนึ่งปี
เฮ้ยผม ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าครับสองห้าห้าสิบห้าเป็นจำนวนสิบปีสิบสอง สิบสามปีที่แล้วตอนนี้เราเข้ามาในซอยโชคชัยสี่แหละ
อืม
มันโชคชัยสี่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเรามาเปลี่ยนยางอ่ะ
อ่ามีร้านยางอยู่ข้างในลึกๆเลย
แต่ search อย่างนั้นไม่ไม่เจอหรอกต้อง search เนี่ยจูโจ้
จูโจ้ เจอแน่
เป็ดพะโล้นะครับผมคือที่เราแวะเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมมันจะมีห่านพะโล้อยู่เจ้าหนึ่ง
ที่
ที่เราอยากกินมากแต่เราตื่นไม่ทันสักทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็สักวันหนึ่งเราต้องไปกินห่านพะโล้ที่นั่นเพราะว่าเขาร้อยปี
ครับ เขาเขาเรียกย่านอะไรนะตรงนั้น
ที่เราไปกินกะเพราใต้ต้นโพอะ
ถนนทรงวาดเออ
ทรงวาด ห่านพะโล้ทรงวาดอันนั้นก็ร้อยปีเหมือนกัน
ครับ
โอ จี คือเที่ยงบ่ายปุ๊บปิดเลยเพราะเปิดแต่เช้า
อืม
และทีเนี้ยเราอยากจะรู้ว่าห่านเนี่ยรสชาติเป็นยังไง มีรสสัมผัสต่างจากเป็ดประมาณไหน
อืม
และที่เนี่ยถ้าเปิดมาร้อยปีเนี่ย ผมว่า น่าจะไม่ไม่ธรรมดา
ครับ
คุณว่ามันน่าจะเหนียวเหนียวหรือว่านุ่มๆกว่าไหม
ผมรู้สึกว่าตัวมันใหญ่กว่ามันน่าจะเนื้อมันน่าจะแน่นกว่า
ใช่ป่ะเฮ้ยถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ห่านตัวแม่งใหญ่กว่าเนาะ
ใช่ ขอบคุณคร
ครับ
ับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอเป็ดรอเป็ดรอเป็ด
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู ห่านกับเป็ดมันเนื้อรสสัมผัสเหมือนกันไหมครับพี่
ไม่สัมผัสอะค่ะ ห่านห่านคล้ายๆกับเนื้อเป็ดคล้ายๆกับหมูอะค่ะ
อ๋อถ้าถ้าเปรียบเทียบ เป็ดคล้ายๆหมูห่านเนี่ยจะเหมือนเนื้อเลย
ค่ะ
รสชาติความหอมอะไรเหมือนกันไหม
เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับ
อืม
เป็ดเนี่ยเลี้ยงในรูปของบริษัท
อ่า
ห่านเนี่ยเลี้ยงในรูปของชาวบ้าน ทำในรูปของบริษัทไม่ได้
เออ อ่าไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมอ่ะ
ไม่ได้อยู่อุตสาหกรรมมันถึงแพงมากก็เหมือนไก่อะไก่บ้าน
อ๋อครับ ก็จะมีเนื้อรสสัมผัสที่ดูอร่อยกว่า
เอาอ่ะฮะก็ไขมันน้อยลง
ครับ
เออเป็ดไขมันมาก
อ๋อเออผมไม่ได้คิดข้อนี้เลยแต่ผมอยากกินมานานแล้ว
เออก็เหมือน ไก่ตอนข้างกับไก่ตอนธรรมดาไม่เหมือนกัน
ครับ
ถ้าไก่ตอนข้างเนี่ยจะอร่อย
ไก่ตอนข้าง
ใช่แพงด้วยตัวเป็นพันเลย
มันมันมันยังไงนะครับไก่ตอนข้าง
มันเป็นไก่ที่เขาเอ่อทำหมันนะคะเลี้ยงยาก
อ๋อ เลี้ยงยาก
คือใหม่จีนไหหลำเขาจะใช้ไหว้เจ้ากันนะ
อืมอุตสาหกรรมครัวเรือน
ไก่ตอนข้างคล้ายๆกับข้าวมันไก่สิงคโปร์อ่ะเนื้อมันจะเหมือนกันหนากรอบ
อ๋อขาวขาว
แต่จริงๆของเราก็มีเป็นไก่ตอนข้างอ่ะ
เหรอครับ
ไม่พูดถึงว่าเมืองไทยเราก็มีรสชาติเดียวกับไก่สิงคโปร์เลยอ่ะข้าวมันไก่อ่ะ
อ๋อ แล้วอย่างห่านเนี่ยคนคนเขานิยมไหมพี่
ไม่อ่ะมันแพงเกินไปอ่ะ
อ๋อมันแพงเกินไป ก็จะมีกลุ่มลูกค้าเฉพาะ ที่กินอยู่แล้ว
ค่ะ ห่านเลี้ยงยากเสียงดังก็ตาย
อืม
ห่านเลี้ยงยาก เป็นคนแถวนี้ปะคะ
ไม่ใช่ครับ
ก็ไม่เหลือแล้วค่ะ
อ๋อลูกค้าประจำใช่ไหมครับ
ไม่เหลือแล้ว สบายทีก็ลูกหลานมาซื้อของไหว้อะค่ะ
คือไม่เหลือนี่คือหมายถึงว่า ย้ายภพภูมิไปแล้วเหรอครับ
ทั้งกรณีเสียชีวิตกับ กับย้ายอะค่ะ
อ๋อกับย้ายที่
ส่วนใหญ่จะเสียชีวิตอะค่ะ
อ๋อเพราะร้านแบบนี้น่าจะเป็นลูกค้าเก่าแก่แบบอายุเยอะแล้ว
ใช่ คนสูงอายุเดี๋ยวนี้ร้านประเภทนี้จะจะไม่เหลือแล้วค่ะ
เออใช่ครับเพราะว่าต้องแบบเป็นร้านที่เก่ามากๆจริงๆแล้วก็ผมเคยเข้าไปตามภัตตาคารเก่าๆเงี้ย ก็จะเป็นคนเก่าแก่ที่ยังมากินอยู่ครับ
ใช่ลูกหลานจำเป็นจะต้องพามา
อย่างรวดเร็ว
บรรยากาศร้านเนี่ยแม่งคือแบบ เขาเรียกว่าดั้งเดิมมากๆเลยเนอะ
ผมว่าคนรุ่นใหม่ๆอ่ะที่ที่ลูกค้าร้านประเภทเนี้ยน้อยลงอ่ะผมว่าด้วย
มันเป็นภัตตาคาร
อัตลักษณ์ของ ความเข้าใจของเราว่าร้านแบบเนี้ยแพงแน่
กับกับเป็นกึ่งแบบว่า เขาเรียกว่าค่อนข้างจะโบราณ
โบราณ
นี่แม่งคือ
และเก่าแก่โบราณ
ภัตตาคารโบราณที่เราเห็นตามพวกนั่นอ่ะพวกเยาวราช
ใช่
พวกเอ่อทรงวาด ที่เราไปเห็นนี่คืออย่างนี้เลยนะ
แล้วก็จะเป็นแปะเป็นอะไรมากินนะรุ่นเก่าๆแก่ๆที่เป็นแบบเจ้าของร้านเท่าแก่อะเท่าแก่มากิน
ใช่ โอ้ใช่เลยใช่ ที่อย่างที่ทรงวาดเนี่ยร้านเป็นอย่างนี้เลยพี่จำได้ป่ะที่เราดูราคากันนะแล้วแบบไอ้เหี้ยเอาเรื่องนี่หว่า
อืมใช่ ก็ไม่ถูกอ่ะ
ก็ไม่ถูกอะแต่ที่นี่ถูกนะ
ที่นี่ถือว่าถูกครับ
ถ้าเทียบกับที่เราไปเห็นที่อื่นอะ
อืม
แล้วคือ กลุ่มลูกค้าเนี่ยจะเป็นรุ่นย่าเรารุ่นยาย
อืม
รุ่นลุงขึ้นไปแล้วอะเป็นแบบว่าเจ้าสัวเฒ่าแก่
ใช่แล้วกินกับข้าวรสเนี้ยประจำไม่เปลี่ยนแล้ว
ใช่แล้วเขาจะไม่เปลี่ยนร้านด้วย
ใช่
แล้วก็เมื่อกี้เห็นพี่บอกว่าข้อมูลคือที่เนี่ยเขาบอกว่าลูกค้าดั้งเดิมเนี่ยมีอยู่สองอย่างไม่ย้ายไปก็เสียชีวิตแล้ว
ตายแล้ว
อย่างว่าแหละทุกอย่างมันก็ล้วนเปลี่ยนไปนะครับผมแล้วโชคดีมากวันนี้ที่เราเห็นแล้วเราแวบเรารู้สึกว่าร้านนี้มันมีกลิ่นอายบางอย่าง
ครับ อ่า
นะครับผมที่เราอาจจะต้องแวะกันเพราะว่าผมอ่ะชอบโครงสร้างกับหน้าตามันเว้ยที่ที่ผมแบบว่าตัดสินใจม้วนกลับมาถ้าเป็นภาษาแบบว่าเหมือนดนตรีอ่ะ
ผม อืม
นั่นคือแบบ traditional อ่ะของภัตตาคารจีนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันมันมีอะไรที่แบบเออน่าลองเข้าไปกินดูเหมือนเราเข้าไปกินภัตตาคารอะไรที่เยาวราชนะ
อืมอืมอืม ใช่
ที่เราไปเจอ
พัดไทฮงไทเอออะไรพวกนั้นอ่ะ
อ่าพวกนั้นอ่ะ
ก่อนที่คุณจะชิมนะผมได้ได้ข้อมูลมาเล็กๆน้อยๆสำหรับเป็ดกับห่าน
ครับ อ่า
เป็ดเนี่ย ถ้าภาษาทั่วไปคือเขาอยู่ในอุตสาหกรรมแล้ว
อ่า
เลี้ยงตามโรงงานหรือฟาร์มปิด
อืม
แต่ห่านจะไม่ใช่แบบนั้นห่านจะไม่อยู่ในอุตสาหกรรมเลยไม่มีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับห่านห่านจะเป็นห่านที่เลี้ยงในบ้าน
ธรรมชาติเหรอ เท่านั้น
คล้ายๆเรากินไก่ โรงงานกับไก่บ้าน
หรือไม่ก็เป็นฟาร์มเล็กๆอ่ะฟาร์มไม่ไม่เชิงฟาร์มแต่เป็นบ้านที่เลี้ยงห่านเพื่อเพื่อจำหน่ายละ
ใช่ เพื่อจำหน่ายแต่อาจจะยังไม่ถึงฟาร์มเพราะฉะนั้นราคามันเลยค่อนข้างสูงแล้วก็แพง
เหรอ
เพราะว่ามันมีน้อย
เพราะนั้นมันคือของ rare เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ค่อยเห็นบางร้านเนี่ยขายเป็ด
ใช่ เพราะว่ามันแพงด้วย
ขายห่านไม่ใช่ไม่ใช่ขายห่านและหากินยากพอสมควร
ขายห่านใช่ หากินยากแล้วหาเขาบอกว่าห่านเลี้ยงยากมาก
อ๋อเหรอ
เพราะว่าแค่ตกใจเสียงดังอะไรตาย
อ๋อเหรอ
เออก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้
เพิ่งรู้เลย
แต่รู้ว่าแค่รู้ว่าแม่งดุแค่นั้นเอง
เออรู้อย่างเดียวว่ามันดุอะแต่ว่าถ้าตกใจมันเหม่อๆแล้วไปตะโกนใส่ใส่ตายแล้วล้มพับเลยมั้งน่ะ
ใช่ อ๋อเหี้ยหรือว่าธรรมชาติใส่โรคหัวใจให้มันวะ เข้าใจว่า
เออ เออว่ะโรคหัวใจตกใจตายเหนื่อยตาย
ใช่คือธรรมชาติใส่โรคหัวใจไว้ให้มันอะ
เออเป็นไม่ได้นะ เนี่ยมันทำไมเปาะเลย
<laughs> คือเป็น เหมือนเป็นสัตว์ปีกกึ่งบกกึ่งน้ำที่
อืมอืมอืม
มีสภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนัก
อ่า
<laughs> เพราะฉะนั้นขอลองก่อน
ครับ
อันนี้ครับเป็ด
มองรู้เลยว่าเป็นเป็ดแน่
ครับผมเพราะว่าเขาบอกมาเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
นะครับใช่ฮะ
นึกว่าเก่ง
นี่ฮะ
เฮ้ยแล้วมีอีกหลายเมนูนะ
ที่เราไม่ได้กินเนี่ย
ที่ ใช่ที่เป็น signature เขาอะแต่เขาบอกบางอย่างมันก็ไม่มีวัตถุดิบแหละต้องสั่ง
อ๋อต้องรอใช่ป่ะ
ต้องรอต้องรอ
ขอลองชิมเป็ดก่อนนะ
ได้ฮะ
อือหือ
ร้านนี้ร้านนี้เป็นไง
เราไม่ค่อยได้กินเป็ดพะโล้อย่างเงี้ยคือหนังกรอบ
อันนี้หนังกรอบใช่ป่ะ
อืมอุ้ยหนังกรอบเด้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะชิมไปด้วยเลย
เนื้อหอม
ยังไม่ต้องจิ้มเลยนะ
อืมยัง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  อืม
อืม
หนังเขาอะมันมีความกรึบอะไรบางอย่างที่
อืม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 
ที่ถ้าเป็นเป็ดพะโล้ปกติที่เรากินอะหนังมันจะค่อนข้างจะนุ่มถูกป่ะ
อ่าใช่ใช่
อืม เฮ้ยแต่นี่อร่อย
ไม่ไม่รู้ว่าเข้าใจผิดหรือถูกว่า อะไรที่มันเป็นตุ๋นอะ ส่วนมากมันจะเป็น signature ของร้านนั้นๆนะ
อืมใช่
ใช่ไหมรู้สึกรู้สึกว่าแบบ
อืม
ร้านนี้จะมี character ที่อาจจะเค็มนำหวานนำแล้วแต่ร้านละ
อืม แล้วทีเนี้ยทุกคนจะมีลูกค้าของตัวเอง เนี่ย หนังมันจะเป็นแบบ แผ่นๆเลยเนอะ
อืม
ที่ไม่ใช่เป็ด ตุ๋นพะโล้อ่ะ
อ่า
อืม อย่างนี้เข้ามาย่างก่อนไหมย่างแล้วให้มัน
ผมผมว่าต้องมีเผามีมีพ่นอ่ะมีพ่นไฟใส่หนังให้มันหดเข้าไป
ใช่ป่ะ เพราะหนังมันเด้งกรึบเลยนะ
ใช่
น้ำจะออกเค็มๆหน่อย
พอน้ำเขาเค็มแล้ว อันนี้ก็พริกน้ำส้มที่ผมว่าน่าจะ signature ที่นี่
เพราะว่าผมกำลังจะบอกเมื่อกี้พริกน้ำส้มอร่อย
อืมพริกน้ำส้ม
เนี่ยมีความหวานเปรี้ยวอืม ต้องกินกับพริกน้ำส้ม
พอดี
พอดีแบบอร่อยมาก
อืม
มาดูห่านครับ ที่เห็นเห็นเลยคือ ชั้นไขมันแม่งเยอะกว่า
อ่า
ใช่ป่ะอย่างเงี้ยดูดิ
อ่ะคุณลองกินก่อนนะเพราะว่าชั้นไขมันหนาแต่ว่าไม่มันเท่า
ไม่มันเท่าใช่ป่ะ
ถ้าเทียบในปอนด์ที่
ปอนต่อปอน
ไขมันเท่ากันอ่ะเออ
หรอ อ๋อแต่เห็นนี่คือแม่งมันกว่าเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวขอลองดูนะ
คือหนากว่าหนังหนา
อืม ผมรู้แล้วทำไมเขาเทียบว่าหมูกับเนื้อ ใช่ว่ะใช่เขาเขาเขาเทียบเห็นภาพเลยใช่เลยพี่
เหรอ เฮียต้องลองเลยว่ะ
เนื้อมันมีความแบบ ไอ้เหี้ยใช่เลยเขาเขาเทียบเห็นภาพมาก
อืม
เนื้อมันมีความเป็นเส้นๆก้อนๆกว่าเป็ด
ใช่
เป็ดมันจะนุ่มเหมือนเหมือนเรากินไก่อะ เป็ดอะ
อืมผมผมเดาว่าสองเป็ดกับไก่เนี่ยไอ้เป็ดเป็ดกับห่านเนี่ยเขาทำวิธีการเดียวกัน
ใช่
แต่สังเกตป่ะหนังหนังห่านหอม หอมกว่า
คือ ห่านเนี่ยตัวแปรแม่งคือไอ้หนังข้างบนมาเลยเนาะ
เออแม่งหนา
มันพอมันหนาแล้วมันละมุนมันหอมเว้ย แล้วพอแม่งไปโดนกับเนื้อที่ค่อนข้างจะเป็นก้อนสักๆนิดนึงอะแม่งอร่อยพอดีเป๊ะเนาะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมขอลองชิมที่เป็นแบบเนื้ออย่างเงี้ย
อืม อ่า
อย่างเงี้ย
อ่า
น่าน่าจะเห็นได้ชัดเดี๋ยวขอลองจิ้มด้วยเลยแล้วกัน
นี่ถือว่าเรามากินภัตตาคารเก่าแก่ได้เลยนะเนี่ย
อืม
ภัตตาคารเก่า
ใช่ เออเขาเทียบใช่เลยอะ เฮ้ยพี่พี่ลองกินเนื้อเปล่าๆเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะแบบไอ้นี่เลยอะ
เนื้อเปล่า
ใช่กินเนื้อเปล่าๆดูอะ แล้วแม่งใช่แบบใช่มากเลยเว้ย
ๆอืม มีความมีมวลที่หนากว่า
โอ้โห เนอะ
แน่นกว่า
เนี่ย เนี่ยผมชอบ ดูดูชิ้นพวกนี้ดิเนาะ
อืม
โอ้โห ดูดิ
เฮ้ยแต่ทุกส่วนที่มีหนังแม่งหอมหมดเลยว่ะ
แม่งหอมหมดเลยเว้ยแล้วแบบโดนน้ำฉ่ำๆมาเนอะ
อืม
ที่เครียดจริงๆนี่ไม่ต้องจิ้มก็ได้นะเนี่ยห่านเนี่ย
ไม่ห่านอะแต่ผมว่าจิ้มอะมันจะเพิ่ม เปรี้ยวหอมเข้าไปเพราะว่ามันมีกระเทียมน้ำส้ม
อื้อหือ เฮ้ย ไอ้เหี้ยถ้าคนกินห่านเนี่ย เผลอๆเนี่ยไม่อยากกินเป็ดเลยนะเนี่ย
ถ้าหากินได้นะ
หลังจากเนี้ยถ้าเจอห่านเนี่ย
ก็ต้องเอา
ใช่เราจะสั่งห่านเลย
ผมบอกได้คำเดียวว่าต้องเอา
ไอ้เหี้ยเนื้อมันอ่ะมันไม่มีสาบหรือมันไม่มีเขาว่ามันจะมีสาบอะไรอ่ะ
เอออันเนี้ยอันนี้ไม่รู้ว่าตัวแปรมันอยู่ที่เขาทำหรือเปล่ากรรมวิธีการล้างการทำของเขา
อืม แต่ว่าเป็ดเราจะรู้กันว่าถ้าล้างไม่ดีแม่งจะมีกลิ่นถูกป่ะ
สาบใช่
แต่ห่านอะ เรากินไปอ่ะไม่รู้ว่าเขาล้างสะอาดหรือยังไงแต่ว่ามันไม่มีเขาว่ามันจะ มีกลิ่นอะไรอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะพี่กินลื่นเลยถูกป่ะ
ใช่ลื่นลื่นเลย ผมได้จะกลิ่นความหอมของหนังที่มันถูกตุ๋นแล้วก็โดนย่างมาสักอย่างเนี่ย
เพราะ เฮ้ยแม่งดีมากเลยว่ะปึ๊บเดี๋ยวขอจิ้มใหญ่นี่เลยนะปึ๊บนี่คือการกินห่านครั้งแรกที่แม่งประทับใจแบบ
ครับ
ดีเลยว่ะ อืม
แต่ผมไม่ได้ถามเขาว่าอันเนี้ยเขาย้ายมาที่นี่สิบกว่าปีหรือเปล่าถ้าเขาบอกว่าลูกค้าประจำเขาไม่ได้ไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยอาจจะมีสิทธิ์ที่เขาจะย้ายมา
อืม
จากที่เดิมคล้ายๆหลายๆที่ที่เราไปอ่ะ
เออ
แล้วที่หมดสัญญาบ้างหรืออะไรต่างๆก็ย้ายมา ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
หน้าตาไม่คุ้น ไม่คุ้นเลย
อันนี้อีกเป็นอีกหนึ่งอย่างเขาเรียกว่าอาหารเหลา
ที่ต้องที่ต้องเอาอะ
ที่ต้องเอาแล้วแต่ละที่จะไม่เหมือน
ที่นี่ character จะเป็นยังไงวะเนี่ยเป็นเคลือบ
เคลือบ
เคลือบกับพริกเผาเหรอ
เขาเหมือนเป็นซอสของเขาด้วยเป็นซอสที่เขาใส่ไปผัด
อ๋อไม่ใช่พริกเผาแต่เป็นซอสของเขาเลย
แต่ในในนั้นมีส่วนของพริกเผาผมเห็นเขาเคาะก็ลงไป
อ๋อ
แต่บางที่ก็ไม่ใส่พริกเผาแต่เรียกไก่ผัดเม็ดมะม่วงเหมือนกัน
เนี่ยเพราะ ใช่อันนี้หอมพริกเผาเลย อือหือ บิดไปอีก
บิดไปอีกเหรอ
ใช่อีกทางเลยพี่
ให้ผมดูเชฟป้อมเขาบอกต้องกินรวมนะต้องกินพุทราต้องกินเครื่องมันด้วย พร้อมกันกับไก่ มันจะได้ feel ของความ
อืม
ความครบรสอ่ะ
อืมใช่ อีกทางอีกทางเลยพี่
อืม
โอ้โหมะนาวดองของแท้ว่ะโอ้โหเฮียอันนี้แม่งเด็ดแน่นอนอ่ะ
อืม
ดูดิ โอ้โหชิ้นส่วนเนี้ยอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
เดี๋ยวผมขอลองชิมก่อนทีนะ
แล้วมะนาวมะนาวดองนี่เติมมาผมว่ามาเติมเพิ่มที่หลังนะแต่ว่าตุ๋นน่ะเป็นน้ำของมะนาวดองอยู่แล้วแต่มาเติมเนื้อเข้าไปใช่
นี่ไงกลัวไม่รู้ว่าเป็นมะนาวดองนี่ไง
พอเขาใส่เพิ่มให้
เหรอ
ก็จะให้คือไม่ให้น้ำมันอ่ะออกมาจนเปรี้ยวจนเกินไปมั้งแล้วมาใส่เพิ่มเอา
ใส่มาเลย อ๋อ งั้นผมขอชิมก่อนเลยแล้วกัน ขอกินฟักด้วยเลยเพราะว่ายังไงแม่งต้องกินรวมกันแน่ฟักเป็ดน้ำเลยนะ
ครับ
อื้อหือ โอ้โหน้ำแม่ง feel มาเต็มมาก
ร้านนี้เดือดนะ
อืม พอกินไปกลืนปุ๊บกลิ่นไอ้มะนาวดองไม่ยังตีขึ้นมาอยู่เลยอ่ะ
อืม
อือหือจบ ขาด
มีนี่มีเยื่อไผ่อีกนะ
ขาดมากอันนี้ขาดมาก บอกให้ อ๋ออันนี้กระดูกหมูเยื่อไผ่
ใช่ ตุ๋นเยื่อไผ่
ลองดูดิ อืมโอ้สดชื่น แต่อันนี้แม่งสุด
แต่ไอเป็ดตุ๋นมะนาวดองเนี่ยเราไปกินหลายที่อร่อยนะ
อืม
character ดี
อืม ถ้าคุณได้ลองเต็มๆเนี่ย
สั่งอันนี้มาผมขออันนี้เลย
อืมผมอยากผมกำลังจะพูดเลยว่าถ้าคุณกินอันนี้เลย
เพราะว่าบางที่อ่ะก็จะเป็นสีดำๆเว้ย บางที่บางที่เขาจะออกมาดำๆเนี่ย
ใช่
บางที่บางที่ก็จะเป็นแบบ ไม่ไม่ใช่อย่างเงี้ยบางที่ก็จะไก่เล็กไก่กรอบ
ก็เหมือนที่ผมบอกคือไม่คุ้นอ่ะไม่คุ้นแล้วอ่ะ
อืม เหมือนเป็นอีกทางป่ะ
ใช่แม่งเป็นอีกทางเลย
ไม่คุ้นเหมือนกันไม่เคยกินรสนี้
ใช่ แต่หอม
อืม
หอมแปลกๆด้วยนะ แต่อร่อยดีนะ เขาทำไอตัวที่เป็นแบบ พริกเผาอ่ะ
เคลือบมันอ่ะ
เออเครื่องมันอ่ะที่แบบหอมมากๆอ่ะ
อืม
ดีเลยเนาะ
ดีว่ะ
ผมว่าคุณต้องเล่นอันนี้ว่ะ มะนาวดอง
ขอน้ำเต็มๆก่อนนะ
แบบสดชื่นเลยตามที่ผมบอก
ผมชอบอะไรในเป็ดตุ๋นมะนาวดองอะกลิ่นของเปลือกมะนาว
นั่นแหละ
ที่มัน
ที่มันยังมีความแบบ
ที่มันลอยขึ้นมา
ที่ผมบอกว่าเกินแล้วมันตีขึ้นมาอยู่เลยเนาะ
อืม มันคือกลิ่นเปลือกนะกลิ่นเปลือกมะนาว
เนี่ยแล้วคุณเล่นคำนี้ไปนะ
เล่นไปแดง
ตาย
คำนี้เลยเหรอ
คำนี้เลยยังไงก็ได้ ไม่เกินเลยไปยังไงก็สะใจ
อืม
นะมันมีความพอดีอะไรบางอย่างที่แบบ
ผมไม่ได้เคี้ยวมันลูดขาออกมาเลย
ใช่รูดเลยพี่ไม่ไม่ต้องเคี้ยวเลย
เฮ้ยตุ๋นมะนาวดองที่นี่ติด
ใช่โหโหจริง
ติดแรงในใจผมนะ ไอเยื่อไผ่ประมาณนี้
เยื่อไผ่ประมาณนึงเยื่อไผ่ประมาณนึง
เยื่อไผ่เนี่ย แต่ตุ๋นมะนาวดองใช่เออยังไม่ยังไม่ได้ชิมเป็ดเต็มๆเลยอ่ะขอ อย่าลืมนะเราสั่งข้าวมานะ
เออ
เอาสักคำหนึ่งแล้วกัน
ดีเลยอะ
เนอะ
แล้วแล้วเป็ดผมประทับใจหนังมันอะ
หนังมันมันแห้งดีนะ
ใช่ หนังมันแห้งแล้วมันกรอบดิผมว่า ดีเลย
เฮ้ยกินกับข้าวดี
ดีเลยอะเฮ้ยคุณลองเอา ห่านกินกับข้าวดิ
เนี่ย
เนี่ยโอ้โหดูความห่าน โอ้โห
เลือกชิ้นที่เป็นทวินแคมเลย
เนี่ยต้องบอกว่าความห่านมันอันนี้โอ้โห
ดูดูชั้นหนังมันดิเห็นปะ
เนี่ยเนาะโอ้โหมันแบบตายตายตาย
โอ้โห
ความห่านเหลี่ยราดซอสเข้าไปปุ๊บ
ความห่านความห่าน
คือความห่าน มันเต็ม
อือหือ
ได้ feel ไปอีก เจอข้าวสวย
เฮ้ยห่านมันได้แต้มต่อไปหน่อยเว้ย
ใช่ก็ผมถึงบอกถ้ามีห่านเนี่ยผมไม่กินเป็ดแล้วนะ
หนังอะไรมันเหมือนจะมันนะแต่ว่ามันไม่มัน
ไม่ หอมละมุนมาก
เขาบอกเจเขาบอกว่าเนี่ยคืออุตสาหกรรมในครัวเรือนคือ สัตว์เลี้ยงอ่ะมันจะมันจะไม่มันจนเกินไปแบบ
ห่าน อ่าเพราะว่าเขาไม่ได้ขุนพวกแบบว่า
ใช่เออไม่ได้ขุนไม่ได้ขุนใช่
หัวอาหารหรืออะไรพวกเนี้ยใช่ป่ะ มันก็จะมันเท่าที่มัน โอเคอ่ะ
มันตามหลักของมันอะตามตัวมันอะ
ใช่ใช่ตามหลักที่มันควรจะเป็นอ่ะ
เฮ้ยร้านนี้ร้านร้านนี้ดีเลยอะ
เรียบดีเลย ไอ้ที่เรากินทุกวันนี้อย่างเช่นไข่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ถูกขุนออกมา
มันมันถูกแบบ
เร่ง
เร่งปฏิกิริยาไปแล้วอ่ะไอ้ผลไม้ด้วยนะ
อืม
ที่เรากินทุกวันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราไม่ได้ปลูกเองเห็นจะจะแตงโมที่แม่งหวานผิดปกติมะละกอที่แม่งหวานผิดปกติมะม่วงที่หรืออะไรที่แม่งแบบรู้สึกว่า
แม้กระทั่งทุเรียน
ที่มันดูเปล่งปลั่งผิดปกติคือทุกวันนี้ที่เรากินแล้วแม่งกินเยอะเกินไปแล้วแม่งป่วยคือเราเสพ
อืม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  ใช่
สารที่แฝงที่แบบว่าแม่งอาจจะไม่ได้อันตรายจะๆเหมือนมึงกินยาฆ่าแมลงแต่ว่า
อืม
เรากำลังกินอันเนี้ย ไปเรื่อย
มึงเชื่อป่าวว่าสารพวกเนี้ยถ้ามึงใส่เยอะเกินไปต้นไม้ตายเลยนะ
ๆก็ใช่สิ แต่ว่าเขาค่อยๆค่อยๆเร่งไปเรื่อยๆใช่แคกมันอ่ะใช่ป่ะ
ค่อยๆเร่งมันค่อยๆค่อยๆเร่งโกงโกงธรรมชาติหน่อย ครับ
อย่างแตงโมอย่างเงี้ยหวานแล้วแต่ว่าหวานไม่พอ คนต้องการความหวานมากกว่านั้น
สดชื่นให้มันชัดหน่อย
ใช่ เราเลยกินอะไรที่มันแบบเกินเลยไปอะ
ครับ
จนไม่รู้ว่า original หรือความพอดีมันอยู่ตรงไหนอะฮะ
อืม
อย่างผมเงี้ยกินแตงโมเฮียแม่งไม่หวานเลยว่ะแม่งไม่หวานเลยว่ะ
หงุดหงิดเลยนะหงุดหงิดนะนะหงุดหงิดนะนะ
คือแบบจริงๆคือแบบแตงโมหวานประมาณนี้ <laughs> คือแตงโม
ไม่ ได้ประมาณนี้แหละไม่ได้ได้เยอะกว่านี้แล้ว
แตงโมจริงๆแบบว่าผมหวานประมาณนี้พี่
อืม
แต่อันนั้นแม่งเป็นตัวทำเนี่ยอุตสาหกรรมประมาณเนี้ยอย่างเช่นแบบว่านมนมวัวก็เป็น
อืม
นมวัวก็เป็นนะที่เรากินแล้วแบบว่า มันเร่งฮอร์โมนเยอะเกินไปเนี่ยเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
มันถูกอะไรเงี้ยอาหารออร์แกนิกแท้ๆแม่งเลยแพงไงออร์แกนิกไม่หวานไปผิวไม่สวยแต่ไม่มีสารเร่งไม่มียาฆ่าแม่งเลยแพง เราก็เลยแบบว่า อร่อยอร่อยกับอาหารที่
อืม
เป็นออร์แกนิกที่มันมา
เฮ้ยมันมีอีกอย่างเว้ยเราต้องหาแล้วเมื่อกี้เจ๊บอกมาน้องเคยกินไก่ตอนข้างไหมไก่เลี้ยงข้างไก่ตัดข้างไก่ตอนข้างอะไรทั้งเนี่ยเขาบอกว่ามันหากินยาก
แต่มันไม่ใช่ไก่ตอนด้วย
เขาเขาเรียกว่าไก่ทำหมันอะเออไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรต้องเดี๋ยวเมื่อกี้ได้ข้อมูลมาในคลิปแหละ feel คล้ายๆกินข้าวมันไก่สิงคโปร์อะไก่แบบนั้นใสแบบนั้น
อืม อืม
เนื้อ texture อย่างนั้นเลย
โดยธรรมชาติมัน
ใช่
เหมือนไก่เบตงนะไก่เบตงเนี่ยไม่มีในอุตสาหกรรม
เป็นไก่หลังบ้าน
ใช่เป็นไก่หลังบ้านที่เลี้ยงโดยอากาศโดยอาหาร
อืมปล่อยเดิน
โดย สภาพที่นั่นก็เหมือนไก่บ้านไทยแหละ
อืม อืม
อืมแต่ว่าไก่เบตงอยู่ๆก็จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ๆมันมายังไง
อืม
ที่ความดังขึ้นมาขนาดคน ของเบตงเองยังบอกว่ามันไม่มีอะไรขนาดนั้น
เออ
แค่เป็นไก่ที่มันถูกเลี้ยงมาโดยชาวบ้านที่นั่นเลี้ยงในหลังบ้านเงี้ย
อืม
อาจจะด้วยอากาศแหละภูมิประเทศนะครับมันก็เลยทำให้แบบรสชาติหรือที่อะไรแม่งเปลี่ยนไป
พูดเบตงแล้วคิดถึงโกเอ็กเลยนะตอนนี้แกเปิดร้านเปิดอะไรอยู่นะ
ใช่ เต็มที่เลยฮะส่วนวันนี้อาหารของที่นี่ผมบอกว่า ต้องค่อยๆกินไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้ากินพร้อม ถ่ายไปด้วยแล้วจบเนี่ย
จบ
โอ้โหมึงหาเรื่องคุยโอ้โหเหี้ยปากเปียกปากแฉะ
ยาว
ผีต้องเจาะปากมาพูดนะมึงถึงจะพูดได้ ไปเรื่อยๆได้อะ วันนี้ผมถือว่าโชคดีนะที่ได้มากินห่านครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตนะ
ครับ ครั้งแรกเหมือนกัน
แล้วผมรู้สึกว่าผมประทับใจเลย แล้วเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปหาห่านที่ผมค้างเอาไว้
ทรงวาด
ค้างงานเอาไว้นะครับผม
ที่นี่มีแจ๊บไหม หรือว่าเราเราเราจะปิดเลยไหมแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปกินกันแล้ว
ที่นี่ผม ใช่ครับเดี๋ยวผมจะปิดที่นี่เพราะว่าไม่มีอะไรแล้ว
มูฟเลย อืม
เพราะว่าเราอยากจะชิมห่านเฉยๆไง
ครับ
ที่นี่ผมให้เท่า แม่ช้อยเลยครับสามแจ๊บครับ
สามแจ๊บ
เพราะว่าแม่ช้อยให้สามดาวเหมือนกัน
ไม่กล้าให้เกินเขา
ไม่กล้าให้เกิน ขนาดแม่ช้อยยังให้สามดาวเลยมึงให้เกินแม่ช้อยดีวะ อ้าวก็ร้านนี้ครับร้านอะไรนะพี่
จูโจ้
จูโจ้นะครับผมโชคชัยสี่นะครับก็ถ้าใครอยากมากินห่านแต่ว่าบ่ายๆก็ยังได้กินอยู่ก็
อืม
ลองมาร้านนี้ดูแล้วก็ มาเสพความเป็น traditional ของภัตตาคารจีนนะครับผมอ้าวไปไปไปเบ้ไป
ครับ ไปไปเจอกันครับ